สุขสันต์วันลอยกระทงจ้า มาช้าดีกว่าไม่มานะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเข้าสู่ทางช่องแม่น้องไข่มุกคือเก่า มื้อนี้แม่น้องไข่มุกกับเอื้อยสิพากันไปลอยกระทงเนาะ ลอยกระทงที่วัดใกล้บ้านนะทุกคน ตอนนี้เราก็แต่งตัวอยู่ เพราะว่าจะไปลอยกระทง 5 นาที แต่งตัว 2 ชั่วโมง <laughs> ใช้เวลาแต่งตัวนานพอสมควรนะจ๊ะ เพราะว่าเพื่อสิงามได้เนาะ ก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องได้นะทุกคน เอ้ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ได้เด้อเฮ้ย สูทสิไปลอยกระทง
สีส้มหั่นเด้
สีส้มที่ซื้อมาหั่นบ่
จั่งมาเปลี่ยนใหม่
อ๋อ คิดว่าจะมาเปลี่ยนใหม่ว่าติ อันนี้ก็เฮ็ดทรงผมมานะทุกคนจ้า ก็คือเป็นปีละเทื่อเนาะ ที่มีเทศกาลลอยกระทง ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อย ถึงสิอายุหลายก็ตาม ตื่นเต้นกว่าเด็กๆ เขาอีกนะเนี่ยนะ เดี๋ยวแม่น้องไข่มุกสิพาไปเบิ่งเนาะว่า อันเทศกาลลอยกระทงอยู่เมืองไทยกับอยู่ลาว อยู่ลาวบ้านเฮาบ่มีเด้อเนาะ มี เขามีลอยเดือนใดวะ
ออกพรรษา
ออกพรรษาเนาะบ้านเฮา อยู่ในลาวแม่น้องไข่มุกก็บ่เคยลอยจักเทื่อเนาะทุกคน
บ่มีน้ำ
เพราะว่าบ่มีน้ำก็เลยบ่เคยลอยกระทงจักเทื่อเนาะ แต่ว่าอยู่ในไทยนี่ก็ไปลอยแทบทุกปีเลยนะ แต่ว่าไปเบิ่งว่าปีนี้แบบสิตื่นเต้น สิแบบคนหลายหรือว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดิกเติบแล้ว ก็ยังคนสิไปลอยก็ยังทันได้มาอยู่ <laughs> ยังถ่าพุ้นถ่าพี้อยู่
รวมกลุ่มกันหลายเนาะ
ปีกายปีซืนนี่เนาะ ตอนที่ว่าหมอตายมากับหมอนั่นเนาะ ก็มา
อีแตนอีหยังนี่
หมอตงหมอแตนเนาะ ก็แบบก็มารวมกันหลายคนเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็คือมีแต่พวกเฮาสองสามคนนี่แหละทุกคน บ่มีไผมา เพราะว่าเขาก็มีผัวมีลูกมีผัวกันไปเบิดแหละ ก็เลยบ่ได้มีคนอื่น เขาก็เลยบ่ได้มา เหลือแต่แม่น้องไข่มุกกับเอื้อยกับหลานเนาะ หลานก็ยังไปกินข้าวอยู่ ยังทันได้มา แต่ว่าถ่ากันอยู่เนาะ เคยรวมตัวรวมกลุ่มกันมา บางคนก็ไปได้ผัวนำลอยกระทงก็มีเนาะ เหลือแต่แม่น้องไข่มุกยังบ่ทันได้มีนำเขา ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังแต่งตัวไม่เสร็จทุกคนเอ้ย ยังแต่งตัวบ่แล้ว โพดโพกระเดือกกระดอใดๆ นี่ใด หาวนอนใดๆ หิวข้าวก็ปานนั้นนี่ ก็กินแล้วบ่
กินได้ไก่ KFC มึงจะคือบ่กินซะ มึงกินทำไม
เอาแล้วว่าทันได้กินข้าว
นี่บ่สุด
สุด <laughs> สุดสิไปซ้ำสิแต่งตัวขึ้นยนต์ เป็นแอร์การบินไทยเอ้ย การบินได้เอ้ย
ใส่เข็มขัดตัดความเฉยก่อน
ซ้ำสิได้ไปได้มาทุกคนเอ้ย ถ่านี่ถ่าแล้วถ่าอีก สิได้ไป สิแต่งตัวไปไสนี่ อยากกะสิขึ้นยนต์ รอแล้วรออีกนะจ๊ะ ลอยกระทงแต่ละปีก็ไปนำตามเทศกาลเนาะ ว่าแต่เขามีเทศกาลใดก็ต้องไปนะ ไปตามเทศกาลนะจ๊ะ เอ้ย สวย เลิศสแมนแตน สีหั้นแน่ ขอเจ็บตาแท้ๆ สีแป้นค่ะขนาด ชุดที่จะไปก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ประมาณนี้เลย แต่ว่าเราสิไปมอเตอร์ไซค์ ไปมอเตอร์ไซค์กันคือสิแบบ
จอดรถ
ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะทุกคน แล้วก็นี่เขาก็จะมีขายกระทงกันเยอะแยะเลย มาถึงวัดแล้วตอนนี้ก็แบบเดินผ่าน เราดูว่าเราจะเลือกอันแบบไหนนะ ไปเดินเซอร์เวย์ดูก่อนนะ นี่หลานเขาก็คือได้กระทงของเขาเอง ทำเองจากที่โรงเรียนนะ เจ้าอ้วนน้อยเนี่ย ก็จะมีกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยมาลอยด้วยกัน แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน อันนี้คือทางที่เข้าไปก็คือแบบมีกระทง อันนี้คือแม่น้องไข่มุกเลือกเอาอันนี้นะทุกคน อันละ 50 บาท ก็คือได้มาแล้วก็คือแบบน่ารักดีสวยนะ สวยในระดับหนึ่ง มันก็จะมีแบบหลายราคาอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่น้องไข่มุกเอาแค่แบบ 50 บาทก็พออะไรอย่างเงี้ย มาลอยตามประเพณีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สวยงามนะ เขาทำได้เก่งจริงๆนะ คนที่เขาทำกระทงคือไอเดียดีมากเลย เอาอันนั้นอันนี้มาใส่เนาะ กันกงกันกล้วยอย่างงี้นะ ซึ่งแม่น้องไข่มุกนะทำไม่เป็นนะทุกคน คืออันนี้ก็คือหลานเขาก็ลอยแล้วกับแม่เขานะ แล้วก็เหลือแต่แม่น้องไข่มุกเนี่ย คนเยอะมากเลยทุกคน คือแบบหาที่จะลงไม่ได้เลยอ่ะ จะแบบถ่ายรูปก็ไม่ได้ คราวนี้ พอตอนนี้เนี่ยนะ หลานเขาลอยเสร็จแล้วเขาก็จะไปเล่นกับกลุ่มเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ ตัวป่วนตัวยุ่งเนี่ย แม่น้องไข่มุกก็ได้มาลอยกับพี่สาวให้เขาถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้นะทุกคน คือหลังจากลอยเสร็จแล้วนี่ก็จะประมาณนี้เลย คนก็คืออยู่ฝั่งโน้นจะเยอะมากกว่าอยู่ฝั่งที่แม่น้องไข่มุกอยู่นะทุกคน คือแบบเป็นพระจันทร์เต็มดวง คือสวยงามมาก กระทงก็จะมีแบบกระทงหนมปงหนมปังปลานี่ กินนี่คงจะแบบท้องแตกไปเลยกันข้างนึงกันเลยอะไรกันนั้น <laughs> อะไรอย่างนี้นะทุกคน คือกระทงนี่ก็คือแบบสวยนะ มีหลายแบบหลายอะไร คนเขาทำเก่งจังเลยนะทุกคน คืองานนี้คือเป็นอาทิตย์เลยนะ ที่แบบมีงานวัดที่เขาจัดรอเพื่อแบบงานลอยกระทงเลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้มีของกินของใช้เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย คือ พระจันทร์นี่คือแบบสวยมาก แล้วเดินมาก็จะมีแบบพวกกงพวกกิ๊บติดผมแม่น้องไข่มุกก็สอยมาเลยสิจ๊ะ แล้วก็มีการละเล่นของเล่นเยอะแยะมากมายเห็นแบบนี้แม่น้องไข่มุกก็คิดถึงลูกที่บ้านเนาะเพราะว่าเด็กเขาจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลูกมาเล่น งานวัดมาเที่ยวงานวัดที่เมืองไทยนี่เขาคงจะชอบมากเลยนะทุกคนเป็นความใฝ่ฝันของ น้องไข่มุกกับน้องมะลิเลยนะที่แบบอยากมาเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างนี้ เดินมาก็จะมีแบบ เห็นเขาให้อาหารหมูให้อาหารกระตงกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบเป็นวัดที่ใหญ่มากเดินนี่ไม่เดินทั้งคืนนี่คือก็คงแทบจะไม่ทั่วคือคนแบบมันเยอะมากแน่นมากเลยนะทุกคน ทุกปีก็จะแบบมีคนเยอะอะไรขนาดนี้อลังการงานสร้างนี่ก็คือกระทงที่เขา ลอยกันมารวมกันตรงนี้นะทุกคนแม่น้องไข่มุกจะลอยอีกฝั่งนู้นนะแล้วก็พอเดินอ้อมมาก็จะมาฝั่งนี้กระทงเขาก็จะแบบมากองกันอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่วัดเขาเอา เรือมาเอาขนกระทงขึ้นนะทุกคน ลอยแป๊บเดียวก็คือเอาขึ้นแล้วเพราะว่าคนมันเยอะไม่งั้น กระทงก็ไม่มีที่ลงนะ ประมาณนี้เลยทุกปีนี่คือจะแบบอู้อลังการงานสร้างเลยนะวัดบัวขวัญเนี่ย แม่น้องไข่มุกได้ไปทุกปีอลังการ ไปทีไรก็สนุกนี่ก็มีแบบ ขายกับคงกับข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยซึ่งยืนรอนานมากแต่สรุปคือ ไม่ได้กินจ้าไม่มีคิว แม่น้องไข่มุกก็เลยมาสวยแมงทอดอันนี้นะทุกคนคือแบบมีแต่แนวแสบๆเด้อจ้าแม่น้องไข่มุกเห็นแมงทอดยามใดแม่น้องไข่มุกต้องซื้อมากินนะทุกคน แต่เอื่อยนะเพิ่นบ่กินเนาะแม่น้องไข่มุกนะมักกินแมงทอดนี่ กินแบบขั้นต่ำเขาขาย20 บาทจังซี่นะก็กินได้หลายเติบนะทุกคนนี่ ได้แมงทอดมาก็กินแบบอร่อยซึ่งหิวข้าวมากมันก็พอบรรเทาความหิวไปได้หลายเติบนะทุกคน ว่าจะไปรอกินก๋วยเตี๋ยวเขา คิวมันเยอะมากเลยทุกคน หลังจากนั้นเราก็หิวข้าวแล้วเราก็จะไปหาข้าวกินแล้วคันนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว ทางอีกทางหนึ่งมันคนเยอะรถเยอะมากเลยนะแล้วก็แม่น้องไข่มุกกับพี่สาวกับหลานก็อ้อมมาอีกทางหนึ่งนะทุกคน ก็คือจะไปหาเลาะกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละทางที่แบบกลับนี่คือแบบรถเยอะมากเรื่องมาซอยเล็กซอยน้อยอะไรอย่างงี้นะ คือตอนนี้ก็4 ทุ่มเข้าไปแล้วเราก็หิวข้าวแล้วเนี่ยเราก็จะมากินตรงนี้นะทุกคนคือแบบวนกลับไปกลับมาอยู่ตรงอย่างนั้นแหละ นะตอนนี้คือหน้ามืดตาลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย4 ทุ่มยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่เด็กเขาก็บริการดีดีน่ารักเจ้าอ้วนเนี่ยให้บริการก็บริการ
ขอบ่วงหน่อยค่ะ คุณดิโอค่ะ
ไม่มีบ่วงครับ
ไม่มีบ่วงเหรอ
มีแต่ตะเกียบครับ
ไป
ไม่มีตะเกียบ ไม่ต้องใช้ตะเกียบกระเหลา